สวัสดีค่ะ เจอกันยามเช้าๆนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูน้องฟานค่ะ วันนี้น้องฟานมาหายายนะคะ หายายที่กรุงเทพค่ะ เขาปิดเทอมแล้วค่ะ เขาก็เลยจะมาเรียนรู้การปลูกผักการทำสวนนะคะ ไปดูกันค่ะ ว่าตอนนี้น้องฟานกำลังทำอะไรอยู่ นี่เห็นไหมคะ ต้นกะเพราของยายงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็พริกค่ะ พริกกะเหรี่ยงนะคะ ดกมากค่ะ มันก็อะโวคาโดค่ะ น้องฟานกำลังรดผักค่ะ น้องฟานจะมาเรียนรู้การปลูกผักนะคะ การปลูกผักการทำสวนค่ะ น้องฟานขยันมากเลย เขาจะมาอยู่กับยายจนกว่าจะเปิดเทอมนะคะ ตอนนี้ก็รดผักรดต้นพริก ต้นหอมอยู่ ติดตามชมไปด้วยกันนะคะ ว่าน้องฟานแต่ละวันเขาจะทำอะไรมั่งนะคะ อันนี้ก็คลิปสั้นๆค่ะ ไปก่อนนะคะ ได้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ